สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดย้อนคำทำนายโหรบุศรินทร์ก่อนกาโตะสึกหลายคนคงรู้จักกันดีสำหรับอาจารย์บุศรินทร์ปัทมาคมหรือโหรบุศรินทร์นักโหราศาสตร์และคอลัมนิสต์ชื่อดังพาดวงเมืองเมื่อช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คนไทยต้องอดทนอีกหนึ่งปีเพราะเป็นปีที่ดวงตกตกหนึ่งปีเต็มเต็มและหนึ่งในคำทำนายที่อาจารย์บุศรินทร์เผยว่าจากสถิติของดวงเมืองถ้าดาวพฤหัสโคจรเข้าไปในเรือนวินาศของดวงเมืองราศีมีนแล้วมีแนวโน้มว่าพระสงฆ์ที่มีชื่อเสียงจะมรณภาพอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง รูปหรือถ้าไม่มรณภาพพระสงฆ์ก็เสียไปเพราะปาราชิกทั้งนี้ปาราชิกเป็นชื่ออาบัติหนักที่สุดในพระธรรมวินัยเมื่อภิกษุล่วงละเมิดแม้เพียงข้อใดข้อหนึ่งต้องขาดจากความเป็นภิกษุทันทีบวชเป็นภิกษุอีกไม่ได้มีสี่ข้อคือหนึ่งเสพเมถุนสองลักทรัพย์สามฆ่ามนุษย์และสี่อวดอุตริมนุสธรรมซึ่งคำทำนายได้สอดคล้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกรณีของนายพงศกรจันแก้วหรืออดีตพระกาโตะอดีตรักษาการเจ้าอาวาสวัดเพ็ญญาติอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ถูกโยงเอี่ยวข่าวชาวพระนักเทศชื่อดังเสพเมถุนมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับหญิงรายหนึ่งซึ่งในช่วงแรกอดีตพระกาโตะออกมาปฏิเสธและได้หายตัวไปก่อนจะตัดสินใจลาสิกขาเพื่อยุติอุปสรรคแต่ในที่สุดอดีตพระกาโตะก็ได้ออกมายอมรับว่าได้มีความสัมพันธ์กับสีกาชื่อตองจริงในขณะที่ยังอยู่ในเพศบรรพชิตจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์หนักอย่างไรก็ตามขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ